สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ
บ
ตอนนี้กลับมาพบกับพวกเราค่ะ ที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีนะครับ
วันนี้พวกเรานะคะพาทุกท่านมาชมเป็นรถสาย cruiser บ้างค่ะพี่ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาด
อ่าครับผม
หกร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ
ใช่ครับ
เก้าร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะไปจนถึงตัว
ใช่ครับผม
เก้าร้อย เลยนะคะแต่ละคันคัดมาสภาพสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
และนี้มีโปรอะไรบ้างคะพี่ตั้ม
อ่า ของเรานะครับ โปรร้อนแรงของเรานะครับ โปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะฮะ
ค่ะ อ่า อืม
นะครับ พรบภาษีทุกอย่างฟรีหมดนะครับ
อา
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะฮะ
ที่สำคัญค่ะพี่ตั้มเราส่งฟรี
อ่าส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับ
ทั่วไทยเลยไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนๆซื้อขายกันได้นะคะลูกค้าอ่ะไม่ลีลาพี่ตั้มเดี๋ยวพาดูคันแรกเลยค่ะ
อ่าเฉพาะในไทยนะ อ่า ครับผม อ่าไม่รอนาน มาดูกันเลยนะครับ คันนี้ Vulcan หกห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นตัวคาเฟ่นะครับ สบอกเลยว่าสภาพโคตรป้ายแดงเลยนะฮะ คันนี้นะครับ เป็นรถเจ้าของเดียวด้วยนะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งมาหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ของแต่งนี่จัดเต็มเพียบเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวก อ่า ชิลหน้านะครับ มีไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ อ่า มาดูกันต่อครับ ด้านล่างก็จะมีตัว Crash Bar นะครับ ของ Power Moto นะครับ พร้อมกับ อ่า สปอตไลท์นะครับ มีการ์ดหม้อน้ำ มีชุดแต่หอยโข่งมาให้ด้วยนะครับ ลั่นๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ แคงเครื่องซ้ายขวาสีเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำฟ้าเดิมโรงงานนะครับ ด้านหลังนะเราก็จะมีชุดกล่องข้างให้ด้วย สองใบนะครับ จากกีวีนะครับ บอกเลยว่าโคตรสวยเลยคันนี้นะครับ
มาดูคันถัดมาค่ะเป็นเจ้า Vulcan หกห้าศูนย์นะคะลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองเอาราคาไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้ารอบคันคันนี้ก็สภาพสวยๆกระจกเดิมชิวเดิมเรามีให้ครบนะคะลูกค้าชุดหน้าค่ะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะสภาพยางค่ะพี่ๆสภาพค่อนข้างใหม่เลยกาดหม้อน้ำนะคะไฟสปอตไลท์นะคะติดตั้งมาให้พร้อมแล้วค่ะรอบตัวถังค่ะลูกค้าคันนี้เป็นสีเทานะคะเครื่องยนต์สวยๆได้ท่อแต่งแบบนี้กันไปเลยค่ะลูกค้านะคะที่สำคัญนี่แถมกล่องหลังไปให้พร้อมอีกหนึ่งใบนะคะสำหรับใครชอบสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ถัดมาอีกคันนึงนะครับผมคันนี้นะครับคือ Vulcan หกร้อยห้าสิบ Cafe นะครับผมจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมสีขาวครับคันนี้มาดูนะครับผมนี่ครับมาพร้อมชิลเดิมนะครับผมขาวเขียวใครหารถ Vulcan โทนสีนี้นะครับผมราคาเบาๆนะครับคันนี้นะครับแนะนำนะครับ ท่อเดิมนะครับผมสีเดิมครับแห้งๆครับ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีรอยเลยครับผมสภาพนี้นะครับผมใครหาอยู่นะครับไปไวนะครับ
อ่ามาดูกันต่อครับที่ค่าย Suzuki กันบ้างนะฮะคันนี้เป็น Boulevard แปดร้อยนะครับโมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับ นะฮะวิ่งมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้ นะครับแต่งมาให้ครบเลยนะครับพร้อมเดินทางไกลได้เลยนะครับมีพวกชุดชิวหน้าซ้ายขวานะฮะ อ่ามาพร้อมกับชุดกันล้มนะครับและมีพักเท้าเสริมมาให้ด้วยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับคันนี้มีท่อแต่งให้ด้วยนะฮะด้านหลังนะครับจะมีชุดกระเป๋าข้างและตะแกรงหลังมาให้อย่างอ่าเต็มเลยนะครับจัดเต็มเลยคันนี้
มาดูคันถัดมาค่ะ คันนี้ยังเป็นเจ้าบูรวาดแปดร้อย นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ราคาเปิดกันอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รอบเครื่องรอบคันคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ กระจกชิลค่ะ แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ชุดหน้าสภาพสวยยางใหม่ๆเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ คันนี้นะคะในส่วนของ crash bar แต่งมาให้เรียบร้อย เครื่องยนต์ค่ะพี่ๆ นี่เงาเงาแบบนี้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญมีกล่องท้ายพร้อมพนักพิงหลังนะคะ ให้คุณลูกค้าพร้อมเลยสำหรับใครชอบสนใจสามารถเดินทางเข้ามาดูรถที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
คันต่อมานะครับผม Vulcan เก้าร้อย Classic นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม คันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ แปดพัน โลนะครับผม ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ใครหาอยู่นะครับ Vulcan เก้าร้อย Classic วิงวิงแบบนี้นะครับผม แนะนำนะครับคันนี้สายเถื่อนสายดุนะครับ ท่อดังๆนะครับ มาพร้อมกับกล่องข้าง สอง ใบนะครับผม พร้อมให้ออกไปเดินทางเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับผม Vulcan เก้าร้อย Classic คันนี้นะครับ โครเมียมโครเมียมนะครับ
อ่ามาดูกันที่ตัวนี้กันบ้างครับ Yamaha Bolt R นะครับโมเดล สองพันสิบสี่ นะครับวิ่งมา สองหมื่น โลนะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้แต่ง custom มาบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะฮะ มาดูกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวกอ่าตัวไฟหน้าแต่งนะครับ พร้อมการ์ดนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ อ่าดูด้านข้างบ้างตัวนี้ก็จะมีชุดกรองอากาศแต่งนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวรถสีเขียวเดิมโรงงานสภาพสวย แล้วก็มีชุดท่อแต่งแวนแอนไฮนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับอ่าตัวนี้ custom มาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนล้อโตมาด้วยนะครับคันนี้บอกเลยว่าขี่แล้วหล่อแน่ๆนะครับ ไม่ซ้ำใครเลย
อ่าอันนี้เป็นสาย
อ่า
cruiser ที่คัดกันมาคร่าวๆนะคะ
ครับผม
พี่ตามบอกเลยว่า
สวยๆทั้งนั้นเลยน่าขี่ทั้งนั้นเลยนะ
สวยๆน่าขี่ทั้งนั้นที่สำคัญเราการันตีเลยว่าเลขไมล์แท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะลูกค้าใครสนใจก็สามารถเดินทางมาเจอกันที่หน้าร้านก็ได้
ใช่ครับ แท้นะครับรับประกันเลยนะครับ
ร้านเปิดทุกวันนะคะพี่ตั้ม
อ่าเปิดเก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเปิดทุกวันนะฮะ
หรือสำหรับใครแบบอยากสอบถามออนไลน์เพิ่มเติมโทรหาพี่ตั้มก็ได้
ใช่ครับ
พี่กิมก็ได้ หรือว่าฟ้าก็ได้นะคะยินดีให้บริการมากๆเลย
ครับผม
เอาล่ะอาจจะพามาประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าเอาเป็นว่าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
อ่า ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ